ยินดีต้อนรับสู่ตอนที่ 4 ของปาฏิหาริย์แห่งป่า วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่การผจญภัยที่น่าตื่นเต้นและลึกลับ
การทดลองในห้องแลบของดร.ไอริส เอมบา นักชีววิทยาสาวชาวแอฟริกัน เริ่มต้นขึ้น ดร.ไอริสกำลังศึกษาเกี่ยวกับพืชสมุนไพรชนิดใหม่ที่เธอเชื่อว่าจะช่วยรักษาโรคร้ายได้ เธอหมายมั่นปั้นมือที่จะค้นหาตำรับยาปรุงจากพืชพันธุ์หายากเหล่านี้ แต่เบื้องหลังการทดลองของเธอมีความลับที่ซ่อนอยู่ ลูกน้องของเธอเริ่มซุบซิบกันเกี่ยวกับการทดลองลับๆของ ดร.ไอริส หลายคนสงสัยว่าเธออาจกำลังพัฒนาอาวุธชีวภาพหรือยาเสพติดสายพันธุ์ใหม่ แต่ไม่มีใครกล้าถามเธอตรงๆ เพราะกลัวว่าจะเกิดผลกระทบที่ไม่คาดคิด วันหนึ่งดร.ไอริสตัดสินใจลาลูกน้องกลับบ้านไปก่อนแล้วแอบเดินทางเข้าป่าคนเดียว เธอต้องการหาพืชตัวอย่างมาศึกษาต่อเพื่อสร้างตำรับยาที่เธอใฝ่ฝัน ระหว่างทางเธอได้ยินเรื่องลือจากชาวบ้านเกี่ยวกับหมอผีที่เก็บสมุนไพรปริศนาในถ้ำลึกลับ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในถ้ำนั้น แต่ดร.ไอริสตัดสินใจตามหาถ้ำดังกล่าว หลังจากผจญภัยฝ่าป่าทึบ ในที่สุดเธอก็พบถ้ำปริศนาตามตำนาน ในถ้ำมีต้นไม้ประหลาดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน นอกจากนี้บนผนังถ้ำยังมีผลึกใสเป็นประกายสีส้มอ่อนฝังอยู่ ดร.ไอริสค่อยๆเดินเข้าไปหยิบมันมา ทันใดนั้นเธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างแล่นเข้ามาในกาย เมื่อกลับมาที่ห้องทดลองดร.ไอริสเริ่มศึกษาคุณสมบัติของผลึกนี้ มันให้พลังพิเศษในการสั่งการวัตถุรอบตัวด้วยจิตใจ เธอสามารถย้ายข้าวของโดยไม่ต้องสัมผัส หรือบีบอัดก้อนเมฆให้เป็นหยดน้ำ ดร.ไอริสตื่นเต้นกับการค้นพบนี้มาก เธอสงสัยว่ายังมีผลึกลี้ลับชิ้นอื่นซ่อนอยู่ในผืนป่าอีกหรือไม่ ตอนท้ายของเรื่องดร.ไอริสโทรศัพท์หาใครบางคนที่เธอไว้ใจ เธอบอกกับอีกฝ่ายว่าเจอเบาะแสสำคัญเกี่ยวกับผลึกแล้ว นี่อาจเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของปริศนาทั้งหมด แต่เธอต้องระวังไม่ให้ผลึกตกไปอยู่ในมือคนอื่น เธอสัญญาว่าจะรายงานความคืบหน้าอีกครั้ง เมื่อได้ข้อมูลใหม่ ดร.ไอริสปิดท้ายการสนทนาด้วยความมุ่งมั่นในดวงตา การผจญภัยของเธอยังไม่จบสิ้น และยังมีความลับอีกมากที่ต้องค้นหา ขอบคุณที่ติดตามชมตอนที่ 4 ของปาฏิหาริย์แห่งป่า อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป พบกันใหม่ในตอนหน้าพร้อมกับการผจญภัยที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่า สวัสดีค่ะ